สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ช่องกานต์ แสงทองมีเดียชาแนล เพื่อนๆที่สอบถามสมาร์ทโกดนะครับ สั่งผ่านเบอร์ add ไลน์นะครับ 0939654964 กานต์ แสงทองมีเดียชาแนลนะครับ น้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกด by บ้านสมาร์ทโกดฟาร์มนะครับหรือแสงทองฟาร์มแพะนมจังหวัดเลยนั่นเองครับ เพื่อนๆที่ติดต่อน้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกดทางเพจนะครับ หรือโทรโดยตรงนะครับ โทรสายตรงแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ท่านที่สอบถาม ราคาแพะเข้ามานะครับ อัปเดตเรื่องของราคาแพะล่าสุดก็ 115 บาทนะครับ 110 บาทบวกนะครับ เพื่อนๆที่อยู่ในเกณฑ์ที่ หลายๆฟาร์มที่สอบถามราคากันเข้ามานะครับ หรือ อยากจะทราบราคาเบื้องต้นนะครับของ แพะบอลูกผสมนะครับ ตลาดแพะในช่วง2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตามและก็เยี่ยมชมผลงานของเรา กานต์ แสงทองมีเดียชาแนลนะครับน้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกด by บ้านสมาร์ทโกดฟาร์มนะครับ ก็เพื่อนๆที่ติดตามรับชมเพื่อนๆที่ ชมการ แจ้งข่าวสำหรับเพื่อนๆในทุกภูมิภาคของประเทศกันละกันนะครับ แพะบอลูกผสมนะครับ แพะบอเลือดสูงนะครับ หรือว่าแพะตลาดแพะบอร้อยก็ดีนะครับ หรือว่าพื้นที่ไหนที่ ทราบราคาแล้วก็แจ้งให้กับเพื่อนๆได้รับทราบว่า มีราคาไหนบ้างนะครับ นี่ครับผลงานของสมาร์ทโกดนี่ครับ แม่กิน ดีขึ้นเยอะเลยนะครับ ก็หลังจากที่ เขากินสมาร์ทโกดแล้วก็มีการฟื้นตัวนะครับ เสริมแคลเซียมกันเข้ามา แล้วก็ทั้งสุขภาพนั้นดีขึ้น แล้วก็กินได้เยอะขึ้นนะครับ กินได้เยอะขึ้นนะครับ เขาจะกินได้เยอะขึ้น แล้วก็กินน้ำสะอาด ผสมกับสมาร์ทโกดทุกวันนะครับ แล้วก็เนี่ยครับ สุขภาพก็เลยต้องบอกว่าเขา ดีวันดีคืนนะครับ ก็แพะที่มีอายุหน่อยก็จะ กินสมาร์ทโกดก็ดีเหมือนกันนะครับ ก็พื้น เรื่องของน้ำหนักตัวนะครับ เรื่องของ โครงสร้างก็ดีหรือว่า แพะ กินอาหาร นะครับ อย่างปกติของเขานะครับ ซึ่งก็กินได้เยอะขึ้นแล้วแหละนะครับ แล้วก็ทั้งการผสมน้ำให้แพะด้วย สำหรับการขับถ่ายพยาธิก็ช่วยนะครับ ช่วยกับให้กับแล้วแต่การให้ของปริมาณของสมาร์ทโกดนะครับ ก็คือถ้าให้ในปริมาณที่เหมาะสมก็พยาธิก็ออกนะครับ พยาธิก็จะ ช่วยให้พยาธินั้นออกได้นะครับ ส่วนการใช้แบบผสมน้ำก็แบบธรรมดาก็คือ การใช้แบบผสมน้ำ 15 ซีซีต่อน้ำ10 ลิตรนะครับก็โดยประมาณนี้นะครับแล้วก็ส่วนของการผสมอาหารก็หญ้าสับฟาง นะครับผสมฟางได้ผสมหญ้าสับได้ก็จะประมาณ15 ซีซีถึง20 ซีซีก็ใช้ผสมได้เลยนะครับ1กระบะสำหรับการให้แพะใน1มื้อนะครับมื้อเช้ามื้อเย็นก็ว่ากันไปนะครับก็สมุนไพรที่ช่วยได้ นะครับก็แก้โรคผอมแห้งนะครับท่านที่ มีปัญหาเรื่องของแพะโทรมหรือว่าแพะ ผอมแห้งนะครับกินไม่อิ่ม ไม่ใช่กินไม่อิ่มครับกินยังไงก็ไม่อ้วนนะครับประมาณนั้นนะครับก็เรื่องของแพะที่ให้นมลูกด้วยนะครับก็ส่วนหนึ่งที่ต้องการอาหารที่เพิ่มขึ้นจากปริมาณเดิมของเขาซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็จะมีน้ำหนักตัวที่ดีก่อนหน้านี้นะครับก็จะมีเรื่องของการตั้งท้องช่วงแรกก็จะมีน้ำหนักที่ดีนะครับไม่โทรมนะครับหน้าอ้วนนะครับปกติสุขภาพดีแต่ว่าหลังจากที่เขาให้ลูกเสร็จแล้วเนี่ยลูกจะกินนมของแม่เขาระยะหนึ่งนะครับ2 เดือนครึ่งอย่างน้อยนะครับแล้วก็ทำให้แพะโทรมแล้วก็ไม่ฟื้นตัวนะครับก็สมุนไพรสมาร์ทโกทก็ช่วยท่านได้นะครับสำหรับการให้สมุนไพรระยะยาวดีกว่าผมต้องใช้คำว่าระยะยาวก็จะเป็นเรื่องที่ดีมาก การให้สมาร์ทโกท เป็นสมุนไพรที่ ให้แพะกินระยะยาวนั้นจะมีผลดีมากๆเลยนะครับเรื่องของสุขภาพเรื่องของขน เรื่องของ ผิวพรรณเขาดีขึ้นนะแล้วก็สุขภาพดีขึ้นนะครับ เรื่องของพยาธิเรื่องของการผสมน้ำนะครับก็จะทำให้เรานั้นเปลี่ยนน้ำหรือว่าผสมน้ำให้เขากินทุกวัน ก็ได้แล้วนะครับก็ส่วนหนึ่งก็ดีแล้วนะครับส่วนที่จะให้การให้ผสมอาหารหรือว่าให้ใช้วิธีการกรอกปากเพื่อช่วยถ่ายพยาธิเป็นบางช่วงนั้นก็ถือว่าเป็นการดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับสมาร์ทโกทนะครับสมุนไพรสมาร์ทโกท by บ้านสมาร์ทโกทฟาร์มเข้าไปที่เพจนะครับหรือสั่งจองโดยตรงที่เบอร์โทรนะครับเบอร์ add ไลน์ที่เบอร์ 093 965 4964 ก็ได้นะครับ สั่งผ่านทางไลน์ก็ได้นะครับ add ไลน์เบอร์นี้นะครับแล้วก็โทรโดยตรงก็ได้นะครับแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรเลยจัดส่งด่วนทุกวันเลยนะครับก็จะมีการส่งรอบเย็น นะครับก็ของก็จะออกในช่วงเย็นทุกวันนะครับก็ ข้ามจังหวัดเพียงข้ามคืนนะครับหลังจากนั้นก็จะมีการจัดส่งในช่วงอีกวันหนึ่งผ่าน หลังจากนั้นอีก1วันผ่านมาก็จะมีการส่งนะครับทั่วประเทศนะครับก็ส่งฟรีนะครับเก็บเงินปลายทางก็จะมีบางจังหวัดที่พี่น้องสั่งกันเข้ามาก็จะมีปัญหาเรื่องนะครับปัญหาก็คือว่าผมได้จ่ายค่าส่งเพิ่มก็คือในพื้นที่ห่างไกลนะครับนราธิวาสเชียงรายลำปางตาก นะครับแม่ฮ่องสอนอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็จะมีค่า เขาเรียกว่าค่าอะไรค่าพื้นที่ห่างไกลก็คือ มีเพิ่มค่าส่งอีก50 บาทนะครับซึ่งก็ผมไม่ได้เก็บเพิ่มนะครับในส่วนนี้นะครับไม่ได้เก็บให้เพื่อนๆไม่ได้เก็บเพื่อนๆเพิ่มนะครับก็คือ บางจังหวัดเท่านั้นเองนะครับก็มีอยู่เยอะอยู่เหมือนกันนะครับมีอยู่ประมาณเกือบ30 จังหวัดนะครับที่อยู่ในเกณฑ์ที่เราต้องเสียค่าเพิ่ม นะครับมีมูลค่าต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มในส่วนพื้นที่ห่างไกลก็50 บาท ขอบคุณเพื่อนๆนะครับราคาแพะอัปเดต110 บาท115 บาทนะครับบางพื้นที่ก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่115 บาท นะครับ แพะบอลูกผสมหรือว่าแพะที่อยู่ในพื้นที่ ที่พี่น้องเกษตรกรนั้นเลี้ยงนะครับก็จะอยู่ในราคาตอนนี้นะครับบอลูกผสม110 บาทนะครับหรือว่า105 บาทเป็นบางพื้นที่เท่านั้นเองนะครับก็บางพื้นที่เท่านั้นเองก็เกษตรกรตอนนี้ก็ถือว่านะครับมาถูกทางแล้วนะครับสำหรับการ เลี้ยงแพะบอลูกผสมนะครับซึ่งบอเลือดสูงนะครับตลาดแพะบอร้อยก็ดีหรือว่าพื้นที่ที่เลี้ยงแพะ ส่วนของบอเลือดสูงนะครับก็ทำผลงานได้ดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรตอนนี้ก็ถือว่าท่าน เกษตรกรนั้นมีการเตรียมแผนเป็นอย่างดีนะครับสำหรับการเลี้ยงแพะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับกับเกษตรกรที่เลี้ยงแพะในเบื้องต้นนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับเพื่อนๆที่แจ้งราคาให้เพื่อนๆของเราได้ทราบอีกครั้งหนึ่ง นะครับหลังจากที่ เป็นบางพื้นที่นะครับซึ่งเราทราบราคาอยู่แล้ว นะครับเพื่อนๆบางจังหวัดก็อยากจะทราบราคา อยากจะทราบทั้งรายละเอียดนะครับ ราคาแพะใต้180 บาท นะครับพี่น้องทางภาคเหนือก็115 บาทนะครับ110 บาทส่วน ในบางพื้นที่จริงๆนะครับก็จะมีอยู่ในราคา105 บาท110 บาทนะครับอีสานบนอีสานกลางนะครับ110 บาท115 บาท นะครับอันนี้ผมไม่ได้แจ้งถึงของราคาหน้าฟาร์มนะครับที่เป็นไปได้นะครับ เป็นไปได้แล้วล่ะนะครับไม่ใช่ว่าเป็นไปได้ก็คือ120 บาทนะครับก็เป็นราคาใหม่ของสัปดาห์ล่าสุดเลยนะครับซึ่ง เป็นราคาที่พี่น้อง คือปริมาณแพะไม่น้อยเลยนะครับทางภาคอีสานแต่ก็ราคาก็ไม่ได้หล่นลงไปมากนะครับถือว่าปรับราคาเข้ามาจากสัปดาห์ล่าสุดด้วยซ้ำไป115 บาทบวกนะครับ ก็เพื่อนๆก็รอลุ้นราคาในช่วงกลางเดือนมิถุนายนนี้นะครับ หลังจากนี้ไป2สัปดาห์นะครับหรืออีก1สัปดาห์กว่าๆท่านก็จะทราบราคาใหม่ของเดือนนี้ว่าราคาแพะจะไปทะลุถึงเท่าไหร่นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ สั่งสมาร์ทโกดหรือว่าน้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกดที่เบอร์ add ไลน์นะครับ093 965 4964 เพื่อนๆที่สอบถาม ราคาก็2แกลลอน2ลิตร300 บาทนี่เป็น ปริมาณที่เกษตรกรต้องการว่าราคานี้ไปทดลองใช้ก่อนนะครับก็3แกลลอน3ลิตรนะครับ400 บาทเท่านั้นเองนะครับก็เป็นราคาเบาๆสำหรับเพื่อนๆสมาชิกที่สอบถามสมาร์ทโกดกันเข้ามา เบอร์ไลน์ 0939654964 ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตาม แล้วก็ให้กำลังใจ ท่านที่ชมทาง YouTube นะครับ ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง กด Subscribe ให้กันแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากสำหรับ EP นี้แล้วครับลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่สำหรับ EP หน้าครับ สวัสดีครับ